นี้เลยค่ะค้นหาความลับนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเทคนิคพิเศษคือ ด้วยเทคนิค ScreenSync เนี่ยค่ะสามารถให้พี่ๆนักข่าวเนี่ยกดควบคุมหนังเรื่องนี้ได้ ไม่ว่าจะกด play เพื่อเริ่มเล่นนะคะ หรือกดเล่นต่อหลังจากชมความลับเสร็จค่ะ กด play เพื่อให้หนังเริ่มเล่นค่ะ
ความลับ มันก็แค่อากาศ แต่ทำไม มันหนักขนาดนี้นะ มีใครเคยเป็นแบบผมไหม
นี่แกว่า ฉันกับไอ้หมอนั่นอะ ใครโอกันวะ มันต้องฉันสิ ใช่ไหมฮะ ฮะ อะไรนะ นี่แน่ แกตามไม่ถึง ไอ้วิโดอะไรน่ะ ไม่ได้ครึ่งฉันหรอก เข้าใจปะฮะ โธ่ แต่ทำไมเขาไม่ชอบฉันวะ
ค่ะ พอถึงฉากที่มีความลับซ่อนอยู่นะคะ หน้าจอคอมจะทำการหยุดอัตโนมัติค่ะ เพราะมีสัญลักษณ์บางอย่างกระพริบขึ้นนะคะ โดยมี message แจ้งให้ว่ารูปนี้มีเรื่องราวซ่อนอยู่นะ ให้กดปุ่มค้นหาความลับบนหน้าจอมือถือค่ะ โอเค จะมี item ปรากฏขึ้นนะคะ โดยในที่นี้เราจะเข้าไปค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรูปใบนี้ค่ะ ด้วยวิธีการ Interactive โดยการใช้นิ้วนะคะวาดเป็นรูปหัวใจค่ะ หลังจากนั้นจะมีวิดีโอที่เป็นเรื่องราวภาพถ่ายที่ถูกฉีกใบนี้ปรากฏขึ้นค่ะ รับชมวิดีโอค่ะ
โอ้ยไอ้เอ็กซ์ เอามือมา ให้ไวเลยนะเออโอ้โหบอกตรงๆชอบว่ะยิ่งตอนแกนะไปเปรี้ยวกับพวกพี่วาเกอร์โอ้โห เดี๋ยวรอแป๊บนึง เอาใจเราไป
เสี่ยวนะ อันนี้
อะไรวะ
เปรี้ยวอะไรเปรี้ยวอะไร มึนผมมึนเข้าใจไหมผมโดนปั่นจิ้งหรีด
นี่จะจอยไปช่วยเองไว้นะเว้ย
เออมีหวังแกได้กินอ้วกไปแล้ว
โอ้ยหน้ามันตอนเนี้ยน่ากลัวกว่าตอนเป็นอ้วกอีกอะ
ให้มันเบาๆหน่อยนี่จะซึ้งหรือจะเสี่ยววะเนี่ย
พี่ครับพี่ครับพี่ช่วยถ่ายรูปให้ผมกับ
ไปไหนกันน่ะ
อ๋อได้
ไปไหน
มาผู้ชายมาเที่ยวกัน อย่าชี้นะ หนึ่ง สอง 3
ค่ะ หลังจากรับชมความลับที่ 1 จบนะคะ เราจะใช้มือถือกดปุ่มเล่นค่ะ เพื่อควบคุมให้หนังดำเนินเรื่องต่อค่ะ
ชอบนะหมอนั่นอยู่ได้
ครับเพลงต่อไปสำหรับคนกล้านะฮะ กล้ารักแต่ไม่กล้าบอก
สอนแนจริง ใครว่าไม่กล้า เฮ้ยจอย ผมได้คิดชัดๆ ฮัลโหลจอย เอา วันนี้เป็นอะไรมาอีกเนี่ย เล่ามาดิ แกนี่ก็เป็นแบบนี้ทุกที่เลย
เอ๊ะ
หึ
พี่โดเขาจะไปเรียนต่อเมืองนอกแล้วอะ อะไร
เปล่าต่อเลยต่อเลยไม่มีอะไร
แล้วเขาก็ยังบอกด้วยนะว่าถ้าเกิดว่าระหว่างเนี้ยฉันไปเจอคนใหม่ก็ให้ลองคบดูอะ
นี่ไงเราก็เจอกันอยู่ไงจอย
ยังซีเรียสนะเว้ย
ฉันก็ซีเรียส ซีเรียสแทนแก
แค่นี้เวอร์จริงๆเลย จะว่าไป พี่โดเขาก็เป็นคนแฟร์มากเลยนะแก ยอมให้ฉันมีคนใหม่ตอนที่เขาไม่อยู่ด้วยอะ หรือว่าฉันก็คงชอบตอนที่เขาเป็นแบบนี้ละมั้ง
แล้ววันนี้แกจะโทรมาเศร้าอะไรของแกวะ
ก็ฉันลาออกจากงานแล้วด้วยดิ
เฮ้ย แล้วงี้ที่บ้านรู้ยังเนี่ย
เนี่ยแหละฉันกังวลอยู่อะ
ไหนหมอนั่นน่ะ
นี่พี่โดเขามีชื่อเรียกนะ
โด
พี่โด
โดเออโด
เขาคงไม่ชอบหรอกที่ฉันทำแบบเนี้ย แต่เขาจะไม่รู้ได้ไงเราฉันต้องเจออะไรเวลาอยู่ที่ทำงานบ้างอะ
สวยจัง ขอเข้าไปใกล้ๆได้ไหม
ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกนะ ค่ะก็ทางบริษัทนะคะก็ทำแบบมาให้เลือก4แบบนะคะอย่างที่ท่านเห็นนะคะแต่ละแบบก็จะเปลี่ยนไปตามสีของน้ำผลไม้ที่บรรจุอยู่ข้างในนะคะไม่ทราบว่าใน4แบบนี้ชอบแบบไหนที่สุดดีคะ
ชอบแบบคุณนะ อ่ะไม่ใช่ครับไม่ใช่ คือเนี่ยผมดูมาแล้วนะสี่แบบเนี่ย แบบหนึ่งก็ดี แต่ผมอยากให้คุณนะ เอาแบบที่หนึ่งเนี่ยมาผสมแบบที่สองด้วย ส่วนโทนสีเนี่ยอยากให้คุณใช้ของแบบที่สามนะครับ แล้วก็ข้อความเนี่ยเอาข้อความของแบบที่สี่เนี่ยเอามา mix รวมกันให้หมดทำให้ผมได้ไหมครับ
ขอโทษนะคะ ที่บ้านเวลาทานข้าวเอากลับมาเทรวมมันกินด้วยป่ะคะ คือดิฉันหมายถึงถ้าเอามารวมกันมันก็คงจะไม่ค่อยอร่อยอะค่ะ
แต่ผมว่านะ อร่อย
ปรับก็ปรับค่ะ
น่ารักอ่ะ
โอ๊ยไม่ไหวแล้วว่าแกอยากได้เงินสักก้อนมาเปิดร้านอะ แต่ที่บ้านก็คงไม่เห็นด้วยแน่ๆเลยอะ
อ้าว แล้วเงินเก็บอ่ะ
มันก็มี แต่คงไม่พอหรอกแก ไปได้แล้วดึกแล้วเนี่ย
เราก็อยากช่วยนะจอย แต่เงินเก็บเราก็ไม่พอ
ขอบใจมากเอก เพราะแค่ส่งฉันลงตรงเนี้ยแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปส่ง
ไม่ต้อง
เฮ้ยนะเดี๋ยวเราไปส่งเอง
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ต้องอยากเดินคิดอะไรคนเดียว ไปแล้วนะ thank you ไปแล้วนะ
เจอกัน จอย
อ้าว นี่แกตามฉันมาทำไมเนี่ย
ก็เป็นห่วงอ่ะ
นี่ขนาดพี่โด้เขายังไม่ทำอย่างนี้เลย
ก็ฉันชอบแกไง น่ามาให้เอกยืมหน่อยนะ
หรือจะบ้าหรือเปล่า อยู่ๆเอาเงินไปให้คนอื่นเขายืมอ่ะ
แต่จอยเขาไม่ใช่คนอื่นนะมา
ไม่ใช่ของลือแต่ใช่ของอัว ลือรักอีอ่ะอีรักลือเปล่า ตั้มใบอ่ะไม่ตาน่ะ
เอก เรื่องนี้ป้าเข้าใจนะถ้าเป็นป้าป้าก็ทำแบบเอก
งั้นแสดงว่าป้ามีให้เอกยืมใช่ไหมครับ
อืม แต่มีข้อแม้อยู่ข้อเดียว
ป้าว่ามาเลยครับ
เงินอยู่ที่ม้าทั้งหมดเลยว่ะ
ค่ะ ในความลับที่2นะคะ เช่นเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ พอมีสัญลักษณ์ความลับปรากฏขึ้นบนหน้าจอ ให้กดปุ่มค้นหาความลับบนมือถือนะคะ ในความลับนี้เราจะได้กุญแจห้องของป๊าและม้ามาค่ะ ให้คลิกที่กุญแจห้องนะคะ แล้วก็วาดนิ้วเป็นวงกลม เพื่อบิดลูกบิดประตูแอบเข้าไปดูความลับของป๊ามาที่ยังไม่เคยมีใครได้รู้ค่ะ ที่วิดีโอค่ะ
หรือไม่ต้องเลยวันนี้ไม่มีอารมณ์
ม้าไม่ใช่เรื่องนั้นก็เรื่องเอกนะสิ
ไม่ต้องพูดแล้วเงินตั้งหลายแสนไม่ใช่น้อยนะ
จริงที่ม้า
จริงอะจอยก็ต้องไปหาพ่อแม่เขาสิ
ก็ถูกมา
ถูกหรือก็ต้องเชื่ออัวถ้าลงทุนให้เอกก็อีกเรื่องหนึ่ง
ก็ใช่ที่
ใช่ใช่ไม่ใช่อัวก็ไม่ให้อาเอกโตแล้วอยากช่วยก็ต้องไปจัดการเอาเอง
หยุด มันจะมากไปแล้วนะ อาเอกเนี่ยมันทำนี่ไม่ถูกต้องโตแล้วยังมาขอเงินพ่อแม่อีกแต่ที่ม้าพูดมาทุกอย่างถูกต้องใช่ไหมม้า มาไม่ต้องเลยวันนี้ ป้าไม่มีอารมณ์
จากนั้นกดปุ่ม play เพื่อ เล่นต่อค่ะ ให้วิดีโอบนหน้าจอคอมเล่นต่อ ค่ะ หยิบมือถือขึ้นมากดที่ปุ่มค้นหาความลับนะคะ เราจะได้ตะเกียงมาค่ะ คลิกที่ตะเกียง วิธีการ interactive คือให้ถูตะเกียงไปมาซ้ายขวาค่ะ เพื่อเข้าไปดูที่มาของตะเกียงและคำว่าเอกลดินนี้ค่ะ
เฮ้ยจอย ยังไม่กลับบ้านเหรอ
โอ๊ยกลับแล้วมั้งช่วยแม่ซักผ้าอยู่เนี่ย
อ๋อเหรอช่วยตากปะ
กวนนะ
เฮ้ยสวยนะเนี่ย อาร์ตว่ะแกเนี่ย
หรอฉันว่ามันยังดูผิดส่วนยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
อืมงั้นฉันขอ
จะเอาไปทำอะไร
วันนี้วันเกิด
เอ้าเหรอ อ่ะให้ก็ได้เอาไปขอพรเองแล้วกัน
เฮ้ยวันเกิดเราทั้งทีก็ตั้งใจให้หน่อยดิวันนี้จะพาไปกินข้าวเนี่ย
เรื่องมาก อ่ะ
ไหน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  ตะเกียงเอกละดินเหรอ ชอบว่ะ ตอนแรกนึกว่าการน้ำชามหาเสน่ห์
เอาเฮ้ยจะเอาปะเนี่ยตกลงพูดมากเอาคืนมาเลย
เอาดิ เฮ้ย
เอาคืนมาไม่ให้ละเอาคืนมา
ไม่ให้
เอาคืนมาไม่ให้แล้วลมเสีย
ขอบใจนะ ไม่เอา
เอาคืนมาเลย
ไม่คืนแล้ว
ค่ะ เช่นเคยค่ะ กดปุ่มเล่นเพื่อให้หนังบนหน้าจอคอมเล่นต่อ
จะปิ้นหา
ต้องการเงิน สดรถคุณช่วยได้
เฮ้ย โอ้โห สุดยอดอะใช้ได้จริงๆด้วย
ในความลับที่ 4 นะคะ เมื่อกดปุ่มค้นหาความลับ เราจะได้ไดอารี่ของเอกขึ้นมาเล่มหนึ่งค่ะ พี่ๆนักข่าวสามารถคลิกเข้าไปที่ไดอารี่แล้วหยิบไดอารี่ขึ้นมาเปิดอ่าน โดยการใช้วาดนิ้วไปที่มุมขวาของหน้าจอกระดาษนะคะ เพื่อพลิกหน้ากระดาษ และขออนุญาตอ่านข้อความที่เอกเขาระบายเอาไว้ใน ไดอารี่เล่มนี้สักหนึ่งข้อความนะคะ เขาเขียนไว้ว่า อยากจะถูตะเกียงขอพรให้เธอเป็นแชมพู เพราะจะได้ดีกับผมค่ะ ยังมีข้อความเหล่านี้อีกหลายหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าข้อความไหนที่โดนใจเนี่ย ผู้เล่นเนี่ยสามารถกดแชร์ Facebook ขึ้นไปหน้าจอ Facebook ของเราได้ค่ะ ค่ะ หลังจากชม ข้อความในไดอารี่เสร็จนะคะ แล้วก็กดปุ่ม play เพื่อให้หนังเล่นต่อได้ค่ะ
ไงนะฉันมามีอะไร
เฮ้ย นี่ แกจำมันได้ปะ
มีเรื่องแค่เนี้ย
อืม
จำได้ดิฉันเป็นคนให้แกเองอะ
งั้น ลองถูดูดิ
อะไร
เฮ้ย ตอนฉันสมัครงานอะได้ผลนะเว้ย
โอ้ยแกนี่
ลองดูลองดู ถูเล่นๆก็ได้ อยากเปิดร้านไม่ใช่เหรอ
อ่ะ ลองดูก็ได้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ปิ้ง ไงล่ะคำอธิษฐานเป็นจริงแล้วไง
นี่อะไรเนี่ย
เปิดดูดิ เอาเลย
เอกนี่แกเอาเงินเยอะขนาดนี้มาจากไหน
ทรัพย์สินของที่บ้าน
ฉันเกรงใจอ่ะ
ไม่ได้ให้ ให้ยืม
ขอบใจแกมากนะเอก ไว้ถ้าเกิดว่าฉันหาเงินมาคืนได้เมื่อไหร่อ่ะจะรีบไปคืนแกเลย แกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลยอ่ะ
เฮ้ย เปลี่ยนไปเลี้ยงข้าวเย็นได้ปะ
อืม พอดีนัดพี่โดไว้อ่ะจะเลี้ยงส่งเขา ไว้เป็นวันอื่นแล้วกันเนาะ
อืม โอเค
เฮ้ยขอบคุณมากเลยนะ
จอย ฮัลโหล
ฮัลโหล หายไปเลยนะแก
โอ้พอดีช่วงนี้ยุ่งๆอ่ะ
โหงั้นก็มาช่วยไม่ได้อะดิ
เฮ้ยได้ดิใครบอก ว่างว่างมีอะไรอ่ะ
พอดีจะเอาของเข้าร้านอะแกเอารถมาช่วยขนได้ปะ
เอ้ยได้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 เดี๋ยวไว้เจอกันแล้วกันนะ
โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกัน thank you มาก
โอเคโอเค จอยมันเปิดร้านแล้วเว้ย
อาเอกแล้วถูกหวยเหรอ
ยิ่งกว่าถูกหวยอีกป้าจอยอะกำลังจะเปิดร้านแล้ว
จอยเปิดร้านเออเอ้ยเอาเงินมาจากไหนเนี่ย
ป้าอยากรู้จริงเหรอ
เอออยากรู้อยากรู้
ผมมีเงื่อนไขเดียว
เออว่ามาว่ามา
แต่ป้าห้ามโกรธผมนะ
อืมไม่โกรธไม่โกรธ
ผมไม่บอก
เฮ้ย
ถึงแล้ว แล้วร้านอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงนู้น
อืม ดีใจด้วยนะจอย
ขอบใจกันมากนะเอก
งั้นฉันว่าเรา ลงไปยกของกันดีกว่า
เออปะ ฝากยกอันนี้เข้าไปหน่อย
โอเค
อืม
ในความลับที่ 5 ค่ะ เมื่อพี่นักข่าวนะคะ กดที่ปุ่มค้นหาความลับนะคะ จะมีกระดาษขยับปรากฏขึ้นค่ะ หลังจากนั้นเราจะได้เห็นกล่องเดียวกับที่นางเอกได้เปิดเมื่อสักครู่นี้เลย ให้วาดนิ้วไปเพื่อเปิดกล่องนะคะ แล้วก็กดกระดาษขึ้นมาหยิบ แล้วเปิดดูทีละแผ่นได้ค่ะ นะคะ ข้อความไหนบนกระดาษที่โดนใจรู้สึกว่าชื่นชอบเนี่ย เราก็สามารถแชร์ผ่าน Facebook ได้เช่นเดียวกันกับไดอารี่เมื่อสักครู่นะคะ หลังจากนั้นกดปุ่มปิดค่ะ เราจะเจอหน้าค้นหาความลับ หน้าที่แจ้งว่า พี่ๆนักข่าวได้ค้นหาความลับ ค้นพบความลับทั้งหมดแล้วค่ะ สามารถกดปุ่มแชร์เพื่อบอกเพื่อนได้ว่าเราอะ เจอความลับครบทั้งหมดแล้วนะอะไรเงี้ยค่ะ จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้า Product นะคะที่แจ้งว่าเพราะความลับบางอย่างมีค่าที่จะเก็บมันไว้ค่ะ โดยในหน้านี้เนี่ยเราสามารถคลิกที่ปุ่มรายละเอียดนะคะ เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในขณะเดียวกันเมื่อหน้าสักครู่เมื่อตะกี้นะคะ สามารถคลิกที่ปุ่มสมัครบริการของ Car4Cash Pro ได้ในหน้านี้เลยนะคะ หลังจากนั้นพอกดกลับไปที่หน้าหลักเนี่ยเราจะเจอกล่องใบหนึ่งค่ะที่รวบรวม item ทั้งหมดที่เมื่อสักครู่นี้เราค้นพบได้เนี่ยพี่ๆนักข่าวสามารถคลิกที่ item เนี่ยเพื่อเล่น Secret ซ้ำได้ หรือในทางเดียวกันสามารถคลิกที่ปุ่มดูหนังต่อเนี่ยเพื่อดูหนังต่อจนจบเรื่องได้ค่ะ
จอย ทำอะไรอ่ะ
เปล่า เอ้ยขนของต่อดีกว่าเนาะ
จอย พี่จะไปเรียนต่อต่างประเทศอะ ถ้าจอยเจอใครอะ จอยไม่ต้องรอพี่นะ
จอย
ค่ะพี่โด
คิดถึงใครอยู่หรือเปล่า นี่ไม่ต้องเป็นห่วง ไอเชนเนี่ย ไปกับพี่ด้วย อันนี้ทำอาหารโคตรอร่อยเลยนะ ร้านน่ารักดีนะจอย เฮ้ย มองอะไรแบบนั้นล่ะ
ขอบใจกันมากนะเอก
เรื่องอะไร
นี่แกมีอะไรติดฉันอยู่ปะ
นี่ไง
พวงกุญแจ อืม
อืแล้ว มีชื่อร้านยังอ่ะ
อย่าง ว่าตอนเนี้ย มีละ
งั้นชื่ออะไร
เอกและดิน
เพิ่งจะเคยรู้ ความรู้สึกเมื่อความลับมันเปิดเผย มันสบายมันไม่เป็นอย่างที่เคย โลกของเธอกับฉันก็เปลี่ยนไป แต่บางครั้งมีความลับกลับรู้สึกมีชีวิตทำให้ต้องคอยระวังตัวอยู่ดี
เอก ถามจริง นี่แกเอาเงินมาจากไหนเนี่ย
โลกเรามีความลับมากมายไม่อยากจะบอกให้ใคร ได้รู้ ขอเพียงเธอและฉันเท่านั้นที่รู้ก็เป็นสุขใจ โลกเรามีความลับที่สวยงามบางเรื่องจะเก็บเอาไว้ อย่างนั้น ให้เธอไว้ใจฉันเพราะใจฉันมีแต่เธอ
โอ้โห